โครงการสามนาทีฟังแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ชื่อเรื่องแม่ทัพผู้แม่นธนูนะคะณ กาลครั้งหนึ่งนะคะ แม่ทัพเนี่ยออกไปศึกสงครามทุกครั้งที่ไปนะคะ ก็จะกลับมาด้วยชัยชนะ เพราะความที่แม่นธนู ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ กลับมาด้วยชัยชนะ แล้วแม่ทัพก็บอกกับทหารเอกคู่ใจว่าเรายังไม่เคยแสดงฝีมือให้ประชาชนดูเลย ท่านไปป่าวประกาศกับประชาชนว่าใครต้องการมาดู พรุ่งนี้ให้มาเจอกันณที่ลานพอถึงวันรุ่งขึ้น แม่ทัพก็แสดงการยิงธนูนะคะ ไม่ว่าจะยิงกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็เข้าเป้าทุกครั้ง ชาวบ้านที่มาดูก็ต่างโห่ร้องดีใจนะคะ แสดงความยินดีกันทุกครั้ง แม่ทัพหันไปเห็นคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ ยืนเฉยๆนะคะ ไม่แสดงความยินดียินร้าย แม่ทัพก็เลยเดินไปถาม ทำไมลุงถึงทำสีหน้าเฉยๆ เราแสดงฝีมืออะ ไม่ท่านรู้สึกไม่พอใจเหรอ ลุงก็บอกว่าเปล่า ก็เฉยๆธรรมดาธรรมดาเอง ว่าแล้วแม่ทัพก็เลยยื่นธนูให้ลุง งั้นลุงลองยิงดูสิ ลุงรับธนูมาแล้วลุงก็บอกว่าเรายิงเหมือนท่านไม่ได้หรอก แม่ทัพก็รู้สึกโกรธ ลุงก็เลยบอกว่าช้าก่อน ท่านฟังเหตุผลข้าก่อน ท่านอย่าเพิ่งโกรธแล้วท่านน่ะเดินตามเรามา ลุงก็เลยพาเดินไปที่กระท่อมปลายนา แล้วลุงก็ไปหยิบตะเกียงเจ้าพายุมาสิบอัน พร้อมกับหยิบกระบวย เตรียมตักน้ำมันแล้วใส่ตะเกียง ตะเกียงนั้นนะมีปากรูตะเกียงแคบนิดเดียวนะคะ พอลุงตักใส่ครบสิบตะเกียงโดยที่น้ำมันไม่หกเลย ลุงทำให้แม่ทัพดู แล้วลุงก็บอกว่าท่านทำแบบเราได้ไหมโดยไม่ให้น้ำมันหก แม่ทัพยืนมองก็บอกว่าเราทำไม่ได้หรอก ลุงก็เลยบอกว่าเช่นเดียวกันที่ท่านยิงธนูแน่นแม่นน่ะ เพราะท่านทำมาเป็นพันๆหมื่นๆครั้ง ท่านฝึกฝนมาเป็นหมื่นๆ เหมือนกับเราที่เราตักน้ำมันใส่ตะเกียง เราเกิดกับตะเกียง แล้วเราก็กินนอนอยู่กับตะเกียง เราทำเป็นร้อยๆพันๆครั้ง ลุงก็เลยบอกว่าไม่เคยมีน้ำมันหก เรื่องนี้สอนอะไรเรารู้ไหมคะให้ข้อคิดว่าเรื่องอะไรก็ตามไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด เพียงแต่เราต้องให้เวลาการฝึกฝน ไม่มีสิ่งที่ยาก แต่สิ่งมีแต่สิ่งที่เราไม่คุ้นเคยเท่านั้น เมื่อเราสร้างความคุ้นเคยมากเพียงพอ สิ่งที่ยากก็จะเป็นเรื่องง่ายที่สุดค่ะ เรื่องเล่านี้ก็ให้เห็นว่าทุกคนสามารถที่จะฝึกฝนในสิ่งที่ต้องการได้ เราไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ดีนะคะ ถ้าเราตั้งใจเรียนรู้และฝึกฝนมันค่ะ ออกมา